อันนี้ก็คือชุดหุ่นสำรวจท่อ ก็จะประกอบด้วยตัวหุ่นยนต์ ตัววิทยุบังคับ ตัวมอนิเตอร์ จอมอนิเตอร์ แล้วก็ตัวชุดสายไฟ แล้วนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่าง มอนิเตอร์กับตัวชุดสายไฟนะครับ ทีนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ โฟกัสมานี่ เชื่อมต่อตัวสายไฟเข้ากับตัวหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆ ตัวหุ่นยนต์ก็จะเจาะ มีการเชื่อมต่อ แจ็คตัวนี้นะครับ มันจะมีรอยบาก เอารอยบากให้ตรงแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ขัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวกันสายไฟกระชาก ก็จะใส่เข้าไปในไว้ในช่องนี้ ก็ถอด น็อตออกข้างหนึ่ง อันนี้ก็สวมรวม แล้วก็เอาตัว กันสายกระชากนะยัดเข้าไป หลังจากนั้น เราก็ใส่ไฟ นี้ เชื่อมต่อระหว่าง ตัวชุดสายเคเบิลกับตัว จอภาพนะครับ ก็เชื่อมนะครับดูรอยบาก ตัวจอก็ เชื่อมสายต่อไว้ที่ตรงนี้จุดนี้นะ ทีนี้วิธีการใช้งานหุ่นยนต์นะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องเปิด วิทยุบังคับก่อน กดค้างไว้ โอเค ถ้ามันขึ้นตัวนี้ขึ้นชื่อ โมเดลขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้ามันขึ้นว่าเตือนว่าสวิตช์ไม่พร้อมเราก็ดันสวิตช์ทุกตัวขึ้นข้างบนให้หมด แล้วก็กดไอ้ตัวนี้ไว้ข้างล่างสุดนะครับ หลังจากนั้นพอเปิดวิทยุเสร็จ ก็มาเปิดตัวมอนิเตอร์ กดปุ่มสวิตช์สีแดง นะฮะ ทีนี้ถ้ามองดีๆเนี่ยใน ช่องตรงนี้จะมีไฟ สีเขียวๆนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีไฟสีเขียว ถ้ามันไม่กระพริบก็แสดงว่าตัว ชุด control ชุด วิทยุบังคับกับตัวชุดมอนิเตอร์เนี่ยเชื่อมต่อกันแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ก็มาเสียบ ปลั๊กที่หุ่นยนต์ เสียบปลั๊กแบตเตอรี่ที่หุ่นยนต์นะฮะ รอสักครู่ให้จอมอนิเตอร์ติด ตอนนี้หุ่นยนต์จะทำการบูตโอเค ทีนี้ หุ่นยนต์ก็กำลังพร้อมที่จะเชื่อมต่อ กับ ตัว แอปพลิเคชันที่จะมาเซต ค่าของการสำรวจนะครับ โอเค stop ไป ปิดตัวข้อมูลมือถือก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะปล่อย Wi-Fi ชื่อ Pipe Robot นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อก่อน พอมันเชื่อมต่อแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่า Wi-Fi นี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็ยอมรับมันไปนะครับ แล้วเราก็ไปที่แอปพลิเคชัน ตัว ไกรทอง Pipe Robot นะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็ในแอปก็จะบอกว่าให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Pipe Robot ซึ่งตอนนี้เราเชื่อมต่อแล้วนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดปุ่ม Connect ปึ๊บนะฮะ ตอนนี้หน้าจอเนี่ยก็พร้อมที่จะ รอการป้อนข้อมูลนะครับ ก็จะมีการป้อนตัวสัญญาณนะครับ เราก็ไปที่ ตัว Set Contact นะครับ การป้อนสัญญาณเนี่ย เราป้อนได้เฉพาะภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับ ภาษาไทยเราจะยังไม่รองรับนะ ก็จะเป็นสัญญา PITB นะฮะ 909 แล้วเราก็กด set contact นะฮะ ตัวเลขสัญญาก็จะไปขึ้นที่หน้าจอแล้ว แล้วก็ตัว stay นะฮะเราก็สามารถที่จะเซตได้นะอาจจะเป็น 10 บวก 150 นะครับ แล้วก็กด set stay นะฮะ ถ้า วัด stay เพิ่มเนี่ยเราก็ไม่ต้องติ๊กตัวช่อง D stay แต่ว่าถ้าเราวัดแบบ stay ถอยหลังเราก็ติ๊กช่อง D stay นะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาเซต วันที่ก็กด set date แล้วก็กดตกลงเลย มันจะเรียกวันที่จาก เครื่องโทรตัวโทรศัพท์มือถือเราใช้เข้าไปนะครับ แล้วก็กด set date นะฮะ มันก็จะเอาวันที่เอาเวลาในโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปเซตในตัวหุ่นยนต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ตรงนี้เราเซตค่าเสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะสำรวจนะครับ เราก็กดปุ่ม start ปึ๊บ หน้าจอก็จะพร้อมที่จะสำรวจนะครับ ในหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงนะครับเลข สัญญานะครับ แล้วก็ stay เริ่มต้นที่เราจะวัดนะฮะ แล้วก็วันที่เวลาแล้วก็แรงดันของหุ่นยนต์นะครับ โอเค เมื่อเราสำรวจนะครับการใช้งาน ตัววิทยุบังคับนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับบังคับตัวกล้องขึ้นลงซ้ายขวานะฮะ อันนี้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อันนี้ตัวเอาซูมมาใกล้ๆ อันนี้ตัวเปิดปิดตัว ไฟตัวเลดนะครับ อันนี้เป็นตัวอัด อันนี้เป็นตัวสลับกล้อง หน้ากล้องหลังซูมไปนี้ก็ได้ ตัวสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ คือปุ่มนี้ อันนี้คือตัวบันทึกนะฮะ ถ้าเรากดบันทึกเนี่ยปุ๊บรอสักพักหนึ่ง ที่หน้าจอก็ขึ้นแถบสีแดงนะครับ พอเราเลือกบันทึกแล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบน รอสักแป๊บหนึ่งก็จะเป็น แถบสีดำเหมือนเดิมนะครับโอเค ทีนี้เมื่อหยุดสำรวจเสร็จนะครับ ก็ ต้องกดปุ่มตรงนี้ เพื่อเป็นการ ชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ แล้วมันก็จะ ปิดหุ่นยนต์ให้ แต่ถ้าไม่ปิดเราก็ต้องดึง ปลั๊ก2ตัวนี้ออก นะครับ